นี่ครับชิลมากอะ ตรงนี้ก็วิวสวยอะน้ำอย่างนี้เลยทุกคน นานๆมาทีก็จะตื่นตาตื่นใจหน่อยอ๋ออาหารเหนือกับอาหารใต้ อาหารใต้ภาคใต้เลยเหรอ จิบทานอาหารนะครับ แล้วก็ชมวิว นี่โอ้โหจะขนาดไหน ไคชินนะครับ นี่โอ้โหร้านเปิดใหม่เปิดนี่ครับแล้วก็เป็นขนมปังขนมจีบเนาะ
สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 081-984-1986 คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort
สวัสดีครับ ก็บรรยากาศอย่างนี้จะเป็นที่ไหนไม่ได้เลยครับ ผมอยู่ที่แม่ออนครับแม่กำปองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แม่กำปองเชียงใหม่โซนด้านหลังเนาะเพราะว่าผมจอดรถอยู่ข้างบน วันนี้ผมไม่ได้มาที่แม่กำปองประมาณ3 ปีแล้วนะครับ วันนี้จะมา survey ดูว่าแม่กำปองมีอะไรบ้างนะครับ เดินชิลที่ในหมู่บ้านแม่กำปอง แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปทานกาแฟกัน แล้วอาจจะไปเล่นกิจกรรมอะไรนิดหน่อยนะครับ โอเค ไปกันครับ ไปดูข้างในหมู่บ้านว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ จากที่ผมมา เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว ตอนนี้โฮมสเตย์ขึ้นเยอะมากนะครับ ผมมาครั้งแรกประมาณ ตอน หนังเรื่องกาลเกตเนาะ มาดูที่เนี่ย แล้วก็เปิดเน็ตดูตอนนั้นห่มคุมโปงอะเรียกว่าคุมโปงดู นี่ตอนนี้ก็มีโฮมสเตย์อะไรใหม่ๆขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเลย เมื่อกี้ขับมาก็มีเก๋ๆเยอะเลยนะ นี่หมูกระทะครับ วันนี้ปิด วันนี้ผมมาเป็นวันธรรมดานะครับวันจันทร์ อันนี้ก็เก๋นะทุกคน บ้านพักเกตติ้งแม่กำปอง ตอนนี้ก็อยู่ตรงประมาณกลางหมู่บ้านนะครับ ผมบอกเลยนะว่าผมมาเนี่ยต้นมีนาแล้วแต่ว่าอากาศข้างบนเนี่ยค่อนข้างจะเย็นเลยนะ ถือว่าหนาวอ่ะแต่ว่าอากาศดีนะ เย็นอ่ะ เย็นแบบว่าเชียงใหม่ร้อนนะ แต่ว่าที่นี่อากาศดีครับ ไปครับ เดี๋ยวเราก็เดินชิวกันต่อ นานๆมาทีก็แปลกตาดีนะครับ เดินชิลดีนะครับ นี่ร้านดัง ข้าวซอยกอยใจนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องโดนร้านนี้แหละ นี่นักท่องเที่ยวก็มีนะครับต่างชาติ แหนมหมูย่างใบตอง โอ้โห เป็นไงครับ ของมาแล้วต้องทาน ตอนแรกนึกไม่มีคนขาย <laughs> คนขายนั่งแอบอยู่ ข้าวซอยแม่กอใจ อ๋อวันนี้ข้าวซอยปิด ปิดทุกวันจันทร์ อ๋อปิดที่วันทำไมครับ งงเลยนี่ปิด10 วันงงเลย อ๋อพนักงานพักผ่อน10 วันเลยเหรอ โอ้โห ใจดีจัง อดครับข้าวซอย วันนี้ปิด10 วันให้พนักงานพักผ่อน
ขนมไหมคะ มีบัวลอย
อ๋อบัวลอยใช่ไหมครับ
บัวลอยไข่หวาน
นี่ไส้อั่วแม่นิ่มนะครับ แม่กำปอง ไคชินนะครับ นี่โอ้โหร้านเปิดใหม่ เปิดใหม่สำหรับผมนะ แต่ว่าหลายคนอาจจะเคยมาแล้ว ก็จะเป็นพวกติ่มซำเนาะ
เข้ามาดูเมนูได้เลยจ้า
ครับ นี่ครับก็มีขนมหวานขนมปังเนาะขนมปังปิ้งโอวัลติน แล้วก็น้ำดื่มต่างๆนะครับครับ
ใช่จ้า
นี่ครับเมนู ร้านเก๋อะร้านเก๋มากอะทุกคน นี่ครับแล้วก็เป็นขนมปังขนมจีบเนาะเหมือนชุดติ่มซำครับ มันโถ นี่สไตล์จีน เข้ามาผมบอกเลยอากาศเย็นนะเย็นมากแล้วก็ด้านหลังเป็นลำธารด้วยนะ แล้วก็มีชั้น2ด้วยเดี๋ยวผมขึ้นไปดูชั้น2ฝากขึ้นไปดูชั้น2นะครับ นี่ชั้น2ก็บรรยากาศดีมาก โอ้โห นี่ครับใครมาแม่กำปองก็แนะนำนะครับ ชมวิวแบบนี้เลยครับนี่ณแม่กำปองนะครับ นี่โอ้โหก็เก๋นะ นานๆมาทีก็จะตื่นตาตื่นใจหน่อย เดี๋ยวดูว่าร้านนี้มีอะไรบ้าง อ่านไม่ออกเลย อันนี้เป็นอาหารอะไรครับอาหาร
เป็นอาหารเหนือกับอาหารใต้ค่ะ
อาหารอะไรนะ
อาหารเหนือกับอาหารใต้ค่ะ
อ๋ออาหารเหนือกับอาหารใต้
ใช่ค่ะ
อาหารใต้ภาคใต้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่า คนใต้
อ๋อเป็นอาหารใต้พวกแกงใต้อะไรอย่างเงี้ย
แกงใต้มีแกง
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนี่นะครับเมนูณแม่กำปอง มีชุดอาหารเช้าเบรคฟาสต์ นี่ครับเมนู น้ำพริกกะปิอาหารเหนือกับอาหารใต้นะ นี่ครับเซต ขนมจีนนะครับเลือกได้3เมนู ข้าวซอยก็มีครับ นี่เคบับ แฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าก็มี นี่ครับเครื่องดื่ม นะครับกาแฟน้ำปั่นโกโก้ โอเคขอบคุณครับร้านเปิดทุกวัน
ร้านเปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเปิดกี่โมงครับ
เปิด8โมง
เปิด8โมงถึง
8โมงถึง2ทุ่ม
ถึง2ทุ่มโอเคนั่งชิลได้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในร้านนะครับนี่ครับ นี่มีเซ็ตขันโตกด้วยนะ ร้านเปิดทุกวันนะครับ นี่ก็กาแฟ นี่บรรยากาศในร้านนะครับ มีเค้กมีเบเกอรี่ นี่ด้านหลังร้านนะครับ นั่งชิลอย่างนี้เลย นี่ประมาณนี้ร้านน่านั่งนะครับมีชั้น2ด้วย ผมพาขึ้นไปเดินขึ้นไปดูชั้น2เนาะ ชั้น2ชิลมาก ชิลจริงชั้น2อ่ะแล้วอากาศเย็นด้วย บรรยากาศ ชั้นบนนะครับนั่งจิบกาแฟนะครับ จิบทานอาหารนะครับแล้วก็ชมวิว นี่โอ้โหจะขนาดไหน นี่ทุกคนชั้น 2 อากาศดีมากแล้วก็ชิลนะ บรรยากาศอย่างนี้ด้านหลังติดลำธารนะครับแล้วด้านหน้าติดถนน นั่งทานกาแฟชมฟังเสียงน้ำตกนะครับ ฟังเสียงนกร้องธรรมชาติสุดๆอ่ะ ผมว่าโอเคนะมาแม่กำปองเนี่ยมีร้านใหม่ๆเยอะเลย เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มานานเนาะนี่ก็เพิ่งจะมาครั้งแรกหลังจากที่ ประมาณสัก3-4 ปีอ่ะประมาณ 3 ปีที่ไม่ได้มาแม่กำปองโอเค วันนี้ได้มาแล้ว เดี๋ยวพาเดินเดินดูร้านอื่นต่อ นี่เราก็เดินในหมู่บ้านแม่กำปองนะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราขึ้นไป เดี๋ยวเราไปไหว้พระที่วัดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ทานกาแฟต่อ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดคันธาพฤกษานะครับ หรือว่าวัดแม่กำปองนะครับ เป็นวัดหนึ่งอยู่ในใจกลางหมู่บ้านของแม่กำปองนะครับ ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระกันข้างในวัด แล้วก็ไปดูว่าในวัดมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงหน้าพระอุโบสถกลางน้ำนะครับ นี่ น้ำอย่างนี้เลยทุกคน เราก็ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ วัดแม่กำปองอยู่ใจกลางหมู่บ้านแล้วก็มีพระอุโบสถอยู่กลางน้ำนะครับ ก็ไหว้พระแล้วมาเที่ยวแม่กำปองก็อย่าลืมมาแวะไหว้พระที่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ระเบียงวิวแม่กำปองนะครับเลยขึ้นมาจากหมู่บ้านนิดนึงก็เป็นร้านประจำที่เรามาแม่กำปองเสร็จเราไหว้พระเสร็จเราก็ต้องมาทานกาแฟ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเราที่เราไม่ได้มาที่นี่เกือบเกือบ3-4 ปีอะว่าข้างในเขาเป็นไงบ้างนะครับ ไปกันครับ ทางนี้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  ครับมาแล้วต้องสั่ง มีอะไรบ้างนี่ครับกาแฟ อันนี้จะเป็นโซนใหม่ของระเบียงวิวนะ คือความที่ไม่ได้มานานอ่ะเนี่ยเขามีโซนใหม่ตรงนี้ด้วย ก็เก๋ดีอ่ะ แล้วก็กว้างขวางนะ นั่งได้สบายเลย แต่จะติดขัดเรื่องที่จอดรถนิดนึงนะครับ ถ้ามาช่วงวันหยุดวัน เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นั่งเยอะ นี่ครับชิลมากอ่ะ ตรงนี้ก็วิวสวยอ่ะ เนี่ยวิวใหม่ๆนะ เดิมเราจะได้วิวอันตรงนู้นใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้วิวตรงนี้แหละ โอ้โห สวยฉ่ำ ลมแรงอากาศเย็น ฟินมากผมบอกเลย เชียงใหม่บนดอยเนี่ยมากี่ครั้งก็มีความสุข ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ระเบียงวิวที่แม่กำปองนะครับ เป็นร้านกาแฟร้านดังที่ทุกคนมาก็ ต้องมาที่นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็ขยายร้านแล้วนะ นี่ตามนี้เลยครับ ขยายร้านแล้วก็วิวสวยมากนะครับ ก็ นี่อย่างที่เห็นเนี่ยพอขยายร้านเสร็จปุ๊บโซนเนี้ยมันก็ได้เปิดโลกใหม่ๆเนาะเปิดวิวใหม่ๆ ก็มีต้นไม้มีอะไร ร่มรื่นนะครับ ก็วันนี้เรามาที่แม่กำปองแล้วก็ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟที่เป็นมุมฮิตเนาะที่ทุกคนต้องมาเราก็มาแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับ ร้านกาแฟ ระเบียงวิว โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเราต้องเข้าเมือง โอเคครับ